สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ สู่ Tarot Therapy by Tey เช่นเดิมค่ะ ไม่เจอกันประมาณค่ะสองเดือนกว่าๆนะคะ เนื่องจากว่าการงานก็ค่อนข้างรัดตัวทีเดียวนะคะ ใครอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเลิกทำแล้วนะคะ หรือว่าขี้เกียจทำหรือเปล่านะคะ ก็บอกเลยตรงนี้นะคะว่างานค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เตยได้รับโปรเจกต์นะคะมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ให้เตยได้ทำหน้าที่นะคะ รับผิดชอบในเรื่องของโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เอ่อที่มีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เตยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็สนุกกับมันเต็มที่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะคะ โปรเจกต์นี้นะคะ PICHORO นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะบนหน้าจอเนาะ โปรเจกต์นี้นะคะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างศิลปะยุคใหม่นะคะ เป็นรูปแบบดิจิทัลกราฟิกนะคะ แล้วก็ผสมผสานภาพวาดนะคะขององค์เทพนะคะต่างๆนะ ผสมกับเรื่องราวนะคะ ความขลังนะคะของไพ่ทาโร่นะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเข้ามาด้วยนะคะ ทุกๆอันเนี่ยเตยเป็นคนจัดวางเองนะคะ แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ทำการ present แล้วก็เขียนคอนเทนต์ต่างๆในเว็บไซต์ของ PICHORO ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการเลือกกองไพ่ Pick a Card นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในช่องของ PICHORO ด้วยอยู่ใน YouTube นี้เช่นกันนะก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเล่น Pick a Card ก็ลองไป Subscribe แล้วก็ติดตามกันได้นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะในเรื่องของ Wallpaper เสริมดวงองค์เทพ แอดไลน์นะคะ Line แอดนะ PICHORO Wall นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ หรือใครจะอยากจะติดตามนะคะทาง YouTube ทาง Facebook นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ pichoro dot com ก็ได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียด มีคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่จัดทำไว้ให้นะคะ ได้อ่านกันเพลินๆ เริ่มต้นในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวช่อง Tarot Therapy by Tey ด้วยค่ะเรามาเข้าสู่ในช่วงของการดูดวงกันต่อเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปจนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูกันในส่วนของ Moonology ค่ะว่าไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ค่ะในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ ไพ่ Moonology บอกว่า the answer you need are coming ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ สิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณสับสนกังวลใจนะคะ ตั้งคำถามนะคะอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณจะได้รับคำตอบมันแล้วนะคะ ในเวลาอันใกล้นี้แหละ อะไรก็ตามที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานหรือเรื่องการเงินที่คุณรอคอยอยู่ มันกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันสักอีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนั้นแหละ เรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่กันบ้าง ขอไพ่ทาโร่นะคะ สิบใบให้กับชาวราศีกุม ภาพรวมของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ มาดูกัน โอเค ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ Ace of Wands ค่ะ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ การศึกษาเรียนรู้ในสิ่งใหม่นะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณโฟกัสอยู่นะคะ อย่างเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะคะ มีการลงทุนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มต้นสมัครงานที่ใหม่นะคะ เริ่มการทำงานเสริม แล้วก็มีโอกาสเข้ามาอีกเพียบเลยนะคะ Eight of Wands ค่ะ Justice ค่ะ Knight of Pentacles Four of Pentacles อืม Eight of Cups ค่ะ อืม Strength Three of Cups นะคะ The High Priestess แล้วก็ปิดท้ายด้วย Four of Wands ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงที่ผ่านมากันก่อนดีกว่านะ Strength มากับ Four of Wheels นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เตยมองว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านการทำงานการใช้ชีวิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วย เป็นคนที่รู้ข้อดีของตัวเองนะคะ จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็ดึงมันขึ้นมาใช้นะคะ ทุ่มเทกับการทำงาน ความพยายามที่จะสร้างสถานะการเงินการงานที่มั่นคงนะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็อยู่ในจุดที่ เอ่อ พยายามที่จะทุ่มเทกับมันนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่าง เรื่องของการเงินก็ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ใจนะคะ กังวลใจนะคะ ในเรื่องของเงินเก็บอาจจะค่อนข้างร่อยหรอนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้กล้าใช้เงินอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะ ในส่วนที่ผ่านมา ก็มีความกังวลใจแหละนะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะ เอ่ออยากจะรักษาภาพลักษณ์ในเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตในสังคม เพราะว่าอาจจะถูกจับจ้องจากคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็อาจจะแสดงออกด้วยความเข้มแข็งสตรอง ดูเหมือนว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจมากพอสมควรเลยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะที่ผ่านมา ในตอนนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้ลงมือทำพิสูจน์นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ได้รับการ support นะคะอย่างดีเลยนะ จากเรื่องของการเข้าสังคมนะคะ เพื่อนฝูง ยิ่งออกงาน ยิ่งเดินทาง ยิ่งได้เจอคนใหม่ๆ ก็จะยิ่งมี connection ใหม่ๆเข้ามา ในตอนนี้เนี่ย ตัวคุณเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงาน บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้ทำธุรกิจเสริม มีโอกาสทำงานเสริม แล้วก็บางคนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการสมัครงานที่ใหม่ ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการสมัครงาน การเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องงานการลงทุนเนี่ยโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานในตอนนี้เนี่ยก็เดินหน้าสมัครงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะ สมัครไปก่อนหย่อนเรซูเม่ไปก่อน แต่คิดว่าเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีจะตามมา ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เตยคิดว่าในส่วนของคนโสดเนี่ย เอ่อ ช่วงเนี้ยถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างถี่เลยนะคะ คุณก็อย่าลืมที่จะเปิดโอกาสที่จะไปเจอสังคมใหม่ๆบ้างนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ เพื่อนเนี่ยชวนคุณไปไหนทำอะไรกิจกรรมอะไรเจอสังคม ให้เวลากับส่วนนี้ให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้พบเจอพบปะคนใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการสานสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นไปอีกนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ Nine of Wands Nine of Pentacles เข้ามานะคะ คุณจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจนะคะ ในเรื่องของการที่จะสานสัมพันธ์หรือเปิดรับใครเข้ามาลองดูในระยะยาวสักนิดหนึ่งนะคะ ดูเขาดูทัศนคติความคิดนะคะ พฤติกรรมของเขาไปก่อนนะคะ แล้วให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันดำเนินไปด้วยการใช้เวลานะคะ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อน น่าจะดีในช่วงนี้ แต่ยังไงจะมีโอกาสเข้ามาแหละนะคะ แล้วเต้ยคิดว่าอาจจะไม่ได้มีเข้ามาแค่คนเดียวด้วยนะคะ จะมีเข้ามาค่อนข้างหลายคนเลยทีเดียว หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ มีเข้ามาคนเดียวนี่แหละนะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอในการติดต่อพูดคุยกับคุณในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ หรือมีคนคุยอยู่นะคะ เตยคิดว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ เป็นหลักเลย ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของระยะทาง หรือความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ถูกพัฒนาไปไหน ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาช่วงนี้กับการออกงานสังคมนะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ย ก็เป็นแปดไม้เท้านะคะ งานเข้ามาค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะในช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างมีเรื่องที่ตัวเองต้องโฟกัส ก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปพัฒนาไปค่อนข้างช้าในช่วงนี้ แต่ก็ยังคงอยู่ในพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องหน้าที่การงานหรือระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคสำหรับชาวราศีกุมนะในช่วงนี้ ในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานหรือในเรื่องการสมัครงานที่ใหม่นะคะ แต่คิดว่าในช่วงตุลาคมคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ว่าคุณจะได้ไปต่อคุณยังไงได้บ้างนะคะ มีการตัดสินใจค่ะ Justice นะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจนด้วยนะคะ มีเกณฑ์ย้ายงานสูงนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อยนะคะ ในเรื่องของความทุกข์ใจ ข้อจำกัดต่างๆ ที่คุณอาจจะทำให้คุณเนี่ยตึงเครียดมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงาน อาจจะได้งานที่มั่นคงกว่าเดิม องค์กรที่ดูมั่นคงนะคะ มีค่าตอบแทนที่สูงมากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยสบายใจมากขึ้น บางคนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของถิ่นที่อยู่ เอ่อ ย้ายไปต่างจังหวัดหรือย้ายเข้ากรุงเทพนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยได้เจอกับหน้าที่การงานที่ใช่ ได้เจอกับหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ อาจจะอยู่ในสายงานที่เป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะ การ เอ่อ ใช้เสน่ห์การพูดการเจรจา ใช้ตัวตนของตัวเองเป็นหลัก แล้วคุณก็จะได้รับการ support ช่วยเหลืออย่างดี จากเจ้านายนะคะ จากเพื่อนฝูงนะคะ จากลูกน้องบริวาร จะสามารถทำให้ตัวคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่มั่นคงทางด้านการงานมากเลยทีเดียว มีความสุขรอคุณอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้คิดจะย้ายงานเนี่ยเตยมองว่าแนะนำให้มีการเดินทางไกลกัน เอ่อ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยปล่อยวางความทุกข์ใจได้บ้างนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีน้ำนะคะ ทะเลนะคะ น้ำตก แม่น้ำอะไรต่างๆนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาผลงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมได้มากขึ้น สิ่งดีๆรอคุณอยู่ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดนะคะ คุณเนี่ยอาจจะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ <laughs> ในเรื่องของหน้าที่การงานมากเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเดินออกจากอะไรที่คลุมเครือนะคะ หรืออาจจะได้ใช้เวลานะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ย เอ่อ เกิดไอเดียบางอย่างในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องของการ เอ่อ เสริมสวยนะคะ เสริมความงาม เปลี่ยนลุคตัวเองให้ดูดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งนั่นก็จะนำมา ในเรื่องของความสำเร็จ การ support ในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ว่าในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์เนี่ย คนโสดเนี่ยเตยมองว่าน่าจะยังคงโสดต่อไปนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะบริหารเสน่ห์ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการพัฒนาตัวเองได้ในช่วงของเดือนตุลาคม ความสัมพันธ์ที่มันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนเนี่ยเตยมองว่าคุณจะมีการตัดจบบางสิ่งบางอย่างและเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ หรือสิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือเป็นทุกข์นะคะ คุณอาจจะมีช่วงเวลาของความเศร้าความเหงาความคิดถึงใครบางคนอยู่บ้าง แต่พอมองกลับมาในเรื่องของชีวิตส่วนตัวการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ย สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นคำตอบที่ดีนะคะ เป็นคำตอบที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ เพราะว่ามองกลับมาเนี่ยในชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่นะคะ มีเรื่องของการเปิดกิจการใหม่ทำงานเสริมนะคะ แล้วทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขมากๆด้วยในช่วงของเดือนตุลาคม ถ้าคุณเป็นคนที่เคยมั่นใจนะคะ จนทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขารู้สึกถึงความที่ว่าตัวคุณเนี่ยอยู่เหนือกว่าเขานะคะ พยายามที่จะลดตรงนี้ลงมาสักนิดหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้นะคะ พยายามที่จะ มีคำพูดนะคะ cheer up ให้กำลังใจกัน มีความเป็นเพื่อนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอีกทิศทางหนึ่งนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ยสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นกันนะคะ เอ่อ ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเดินทางไกล ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ มากกว่านี้นะคะที่เป็นอยู่นะคะ มีการเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ ใช้เวลาด้วยกันสักระยะหนึ่งนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยกันในช่วงนี้ได้เนี่ย เตยมองว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่ามัวแต่คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ปิดปากไม่พูดกันนะคะ พยายามสื่อสารกันให้เยอะๆนะคะ แล้วก็เลือกที่จะใช้คำพูดดีๆต่อกัน จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ไปสู่อีกจุดหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ ของความสัมพันธ์นะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยถึงการแต่งงานการมั่นหมายหรือการย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันนะคะ ในอนาคตด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่แนะนำไปคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับความสัมพันธ์ของคุณ โอเค เรามาดูในส่วนของ Angel Answer กัน ไพ่ Angel Answer นะคะ อยากจะบอกอะไร อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีกุม ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่บอกว่า within the next few weeks นะคะอืม สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ the answer you need are coming นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักก็แล้วแต่นะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ก็ในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นแหละนะคะ คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะเห็นผลลัพธ์ของมันแล้ว ประมาณนี้นะ สำหรับชาวราศีกุมคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ อะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้นะคะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึก ทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ ก็ทิ้งไว้ในคลิปได้เลย ไม่จำเป็นต้องเอาไปคิดต่อนะคะ ขอฝากเอาไว้นะคะ ในส่วนของ PICHORO นะคะ ศิลปะวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ที่ผสมผสานระหว่างความงามขององค์เทพนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่ โอเค เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านค่ะ